ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเกไอ้บ้าไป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  กีฬา เขา
ขวาเอมองตัวขวา ขวาขวา
อ่า พยัคฆ์ขาวนี่เลยเอาจิ๊ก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 ขวา เอาละ นี่เด้ ไอ้นี่เลยซ้ายขวาวันนี้พยัคฆ์ขาวซ้ายขวา เอาเฮ้อเฮ้อครับ เอาแล้วแลกหมัดกันแล้วเอา เอาแล้วเอา นี่เลยโดนแล้วไอ้นี่เลยเอาโดนหมัดเหมือนกัน พี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยงนั่งลง ไฟแดงไฟแดง เอาเข้า เอาไอ้อีเลยยังไงเอาแล้วมีแต่หมัดโดนเข่าแล้วไว้ เอายังไง โดนเตะยกบังไว้ได้เมื่อหมัดขวายังไม่โดน ไอ้นี่เลยทิ้งยาก๊บ เอาดิ เอาโดนเอา ป๊บ เอาเอา โดนหมัดขวาของ พยัคฆ์ขาว เอ้ยโดนหมัดของพยัคฆ์ขาว เอานี่เลยเอายังไง ทิ้งอย่าเอาเจ้าไหนไอ้ยีเลย ไฟแดงอย่าเขย่าเชือกพี่เลี้ยง เอาเอา เอาแล้วทิ้งอย่าเอาเจ้าไหนเร็ว อย่าเขย่าเชือกไม่เอาไฟแดง โดนเตะขาก็จระเข้ฟาดหาง เอา เอา เอายังไงอีเล ไออีเลทิ้งจะเอาจะได้โดนยกโดนยก เอา เอา เข้าเข้าเข้าไอ้ฉลามขาวดูด้วยกรรมการดูด้วย เอาไอ้กิเลสเตอร์ขาวมันก็มาแล้วไอ้ ไอ้ มันไม่ออกมันไม่ทับวะไอ้กิเลสโทษโทษ โทษโทษ กระติกโทษ มันออกอาวุธมันทับได้ เอาออกเลยโทษโทษ เออ เออเอาพอเออ มันเตะได้ต่อยได้ทำไมไม่เตะกีเล เอาเฮ้ย โทษโทษโทษ เอาละ ไอ้กีเลเร็ว ไอ้เอา เอา ไปฮือโทษโทษโทษเอ้ยเอาละเอา เอาละโทษโทษกีเลโทษเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาเฮ้ยเตะขาเฮ้ยจระเข้ฟาดหางเว้ย กีเลเอายังไงเร็ว โทษเลยโทษเออข้าก็เตะไปมันกันด้วยเร็ว โทษโทษกีเลโทษเออ เออ มันออกอาวุธได้เออสามสองเอา เอากีเลเร็ว โทษโทษโทษ โทษไปกันไปโทษ เอเลยเตะขา ไอ้ไอ้ ไป เอาเฮ้ยเออเร็วเร็วเร็วโอ้ ย กองกองโท เอาเร็ว เออ เอาโทวัดทูวัดทูโทแล้วโท เอาเฮ้ย เอาเอาเอา เอา เอา เอาสอบกันเอาไอ้กูเล่เดินแล้ว เร็ว ยกที่สามแล้วยกสุดท้ายเอา เอ้ยเร็วโทโท เอาเร็ว เอา เอาเอา เอาดูเลยเอายังไง ออกอาวุธดิ อย่าไปก้ม เอาเอาเอ้ยเร็ว เองไม่ออกอาวุธไอคิวเลยเร็วเร็วโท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  เร็วโท โท โทเอา เอา อย่าไปก้มอย่าไปก้มเฮ้ย เอา เอาแป๊กเลย เร็วแป๊ก แป๊กแป๊ก แป๊ก เอา เอายังไงกันเอาเร็วยกที่สามยกสุดท้ายแล้วเอาเอาไปแล้วเอา เอาละเอา เอา เอาอย่าโดนหรือไม่โดนพี่เลยปีกองเธอ เอา ทำศอก เอา เร็วเร็วเร็วกินเร็วเร็ว เออ เอาแล้วเอาใช่ ขวา เอา เอา เอาเอา ต่อยเอาเอ้ยเอ้ยเอาละครับ เอา หมดยกหมดยกแดดยืดแดดยืดตบมือหน่อยเร็ว เจ็บหมดดีคิงมาเฮ้ย อ่าไอ้พยัคฆ์ขาว ชนะคะแนนไป เออ เอาขอโทษเพื่อนซะถ้ามันไม่ออกอาวุธนี่กันเนาะ